สวัสดีครับ กลับมาพบคลิปสอนรูบิกนะครับ มันอยู่ในหมวดของ 4x4 ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้าง advance ขึ้นมาจากเดิมนะครับ เราจบใน part ของ beginner ไปแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มขั้นตอนที่ ระดับที่สูงขึ้นและก็ยากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น บอกเลยว่าไม่เกินความพยายามของทุกคนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยพูดถึงเรื่อง center ทำ center ไงให้ไวนะครับ จริงๆ อันนี้จะไป match กับ คลิปถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องสอนอันนี้ก่อนนะ การทำ center ให้ไวเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ทำเป็นเส้น ทำเป็นเส้นหมายความว่าไง ยกตัวอย่างที่ขาวเส้นเนี่ยครับ ถ้ามี1เส้นก็ให้ทำอีก1เส้น เส้นยังไงก็คืออย่างนี้อ่ะ ดูนะครับอ่ะทำเป็นอีก1เส้นเห็นไหมครับ แล้วก็จับให้มันมา match กัน ให้มันมาหากัน อ่ะก็คือเห็นไหมประมาณนี้ กรณีที่เป็นเส้นอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เอาขึ้นไปได้เลย นะครับ ก็คือจับถ้าเกิดมันมีเหลืองด้วยถูกไหมครับ ก็คือให้มันตรงก่อนแล้วก็ขึ้น ปัด2ครั้งลงนะครับ แล้วทำเหมือนเดิมก็คือทำ ขออนุญาตทำขาวและเหลืองก่อนนะครับ ในคลิปนี้แต่จริงๆแล้วรูบิกไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มหรือขาวหรือเหลืองนะครับ ในการทำ center แบบนี้ มันไม่ได้งงมากนะครับ อ่ะเป็นกรณีสุดท้าย กรณีสุดท้ายอาจจะเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติใน beginner ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะยาว ทำแบบนี้ก็ได้ดูนะครับ ตรงนี้แล้วก็ให้มัน เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ3เป็นลูกศรนะครับ แล้วก็ขึ้นขวาลง เสร็จแล้วเนี่ยให้เราพลิกลูกครับ วิธีการพลิกลูกนะครับปุ๊บ จากนี้ใช่ไหมเราดีดมันลงมา เสร็จแล้วเนี่ยพยายามทำสีอยู่ข้างหน้าเยอะๆก่อน ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มีส้ม2อันใช่ไหมครับ ถ้าเจอ2อันน่ะให้พยายามทำอย่างนี้ครับ ลง ขวา แล้วก็ลงนะครับ วันนี้ให้จับเป็นเส้นก่อนนะครับ เหมือนเดิม ลง นะครับ จะจับคู่เส้นนี้เห็นไหมครับ ส้มกับส้ม ลง ขวา ขึ้นนะครับ แล้วก็มาเก็บมันลงมาเลยตัวแรก อ่ะเหมือนเดิม ถ้าเป็นเขียวอย่างนี้นะครับ ลืมบอกว่าต้องจำเรื่องของสีด้วยนะครับ ขาวเหลือง ถ้าเกิดส้มอยู่นี้แล้ว ต่อไปคือเขียว อย่างเงี้ยครับ ก็คือลง ขวา ขึ้นนะครับ เป็นเส้นละ อันนี้เป็นเส้นอยู่แล้วนะครับ วิธีการให้จับให้มันแมทช์กันก่อน เสร็จแล้วใช้ตัวนี้มารับตัวนี้นะครับ ก็คือขึ้น หมุนบน2ครั้งนะครับ แล้วก็ลง ทีนี้คู่สุดท้ายจงระลึกไว้เลยว่าถ้าเขียวเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่น้ำเงินแน่นอนนะครับ ต้องเป็นแดง อย่างแรกคือผมจะเซตให้แดงอ่ะอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นทริคของผมนะ เสร็จแล้วผมทำแค่ขึ้นซ้ายลงครับ ขึ้นซ้ายลง เสร็จแล้วก็คือคู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายเนี่ยผมจะไม่จับให้ match อย่างนี้แล้วนะ ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าผมไม่ทำนะครับ ผมจะใช้วิธีการคือ ให้ย้ายชิ้นนี้ตรงนี้แล้วก็ชิ้นนี้สังเกตว่ามันจะมา match ตรงนี้ได้ไหมครับ ก็คือขึ้นขวาแล้วก็ลงนะครับ ก็จะได้ center ทั้ง 6 ตัว ซึ่งวิธีการนี้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็จะไป match กับวิธีการต่อไปที่สามารถเก็บ edge ได้ทีละ 3 คู่ 2 คู่ 4 คู่ อะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าคลิปนี้เราจะพูดถึง center เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ยังคงเริ่มที่ขาวและเหลืองเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมั่วพอประมาณนะ สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราทำสีขาวก่อนแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น เห็นไหมว่าครับชิ้นนี้ 2 ชิ้นเนี้ยเลือกสัก 1 ชิ้น ผมเลือกชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ผมถนัดซ้ายก็คือ ปัดมันมาหาให้เป็นเส้นที่ผมบอก พออย่างนี้ก็เอาลงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยต้องทำอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ ชิ้นนี้มันอยู่ลงมา ถ้ามันลงมา มันจะตรงนี้ถูกไหมครับ แสดงว่ามันต้องหมุนอันเนี้ยขึ้นมาก่อน เห็นไหมครับ อันนี้ก็เอาลง เป็นเส้นยังครับ เป็นเส้นแล้วนะครับ ก็คือจับเซตให้มาหากัน ต่อไปคือขึ้น ลงก็ได้ ลง ขวาขึ้นนะครับตอนผมที่ผมเคยบอกถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการจับแบบนี้นะ แล้วก็คือลงขวาขึ้น เพื่อให้เซตให้มันเป็นแถวของมันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จับอีกเส้นหนึ่งมันอยู่ด้านล่างแน่นอนนะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีเหลืองละ นี่ครับ จับเมื่อกี้ใช่ไหมมันอยู่อย่างนี้ สังเกตว่าชิ้นเนี้ยมันอยู่ ซ้ายบนนะครับ อันนี้อยู่ขวาบน แสดงว่าต้องเซตตัวนี้มาที่ซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เซตมาหากัน ทีนี้วิธีการจะเอาขึ้นยังไง ให้เราเนี่ยจับให้ match กันก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นด้านที่มัน match กันนะครับ สมมติเราอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาอย่างนี้นะครับ ก็คือขึ้นฝั่งขวา บน2ครั้งแล้วก็ลง แค่นี้เอง ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก โอเค ทีนี้ วิธีการต่อไปคือพลิกลูก วิธีการพลิกลูกของผมคืออย่างนี้ครับ ผมจะใช้นิ้วเนี่ย เจอสีไหนที่เยอะที่สุด ผมจะเริ่มเล่นสีนั้นก่อนนะครับ สีเขียวนะครับ โดยการที่ผมเนี่ยจะใช้วิธีการนี้คือเอามันมาหลบไว้ที่ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้เป็นลายแบบนี้ ให้เป็นแถวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะเซตเหมือนเดิมก็คือเซตให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงขวาขึ้น เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เก็บสีเขียว เก็บลงมานะครับ ต้องพยายามอย่าให้ด้านข้างมันแตกนะครับ พยายามค่อยๆฝึก ค่อยๆสังเกตนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ยาก แต่ว่าอยากให้ทุกคนค่อยๆลองสังเกต ค่อยๆดีไซน์มัน ค่อยๆหมุนช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เรายังเพิ่งผ่าน beginner ได้เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปมันคือแดง ถูกต้องไหมครับ แดง โห อันนี้จะเจอกรณีพิเศษเลย ผมจะบอกให้ แดง เก็บแดงคู่นี้นะครับ ก็คือลงมาให้เป็นแถวใช่ไหมครับ แล้วหลบไปฝั่งซ้ายมืออย่างนี้นะครับ ลงมาแล้วอย่าลืมขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นแบบนี้ทำไงดี <laughs> คือว่าเนี้ยมัน skip ขึ้นมานะ แล้วก็เหลือแค่คู่หนึ่งนะครับ วิธีการคือแดงต้องอยู่นี้ถูกไหม ส้มตรงนี้คือให้ส้มกับส้มมัน match กันก่อน match กันแล้วก็ขึ้น2ครั้ง บน2ครั้งแล้วขึ้น2ครั้ง ประมาณนี้ คืออันนี้คือเทคนิคการที่เราเนี่ยจะเก็บ center ให้ไว คือปกติผมให้เก็บอย่างนี้ถูกไหม คือแบบต้องจับเป็นคู่อย่างนี้แล้วก็คือขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง คือมันนาน จริงๆอย่างเงี้ยถามว่าทำไงได้บ้าง จริงๆถ้าพลิกอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นขวาลงได้เหมือนกันแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี trick ค่อนข้างมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆฝึกนะครับ ทีนี้ขออีกหนึ่งรอบ เป็นกรณีที่ เขาเรียกอะไร ไม่ต้องเริ่มจากสีขาวและเหลือง จะเริ่มจากสีอื่น ดูกันว่ามันจะแตกต่างขนาดไหนนะครับ โอเค อันนี้เล่นได้หลายสีเลยนะครับ สีแดงเนี่ยก็ทำได้นะครับ เพราะว่าขาดแค่จุดเดียว สีเขียวก็ง่าย ผมขอเริ่มที่สีเขียวนะครับ ก็คือวิธีการคือ ท่านี้มี1เส้นใช่ไหมครับ อันนี้สร้างอีก1เส้นได้ เห็นไหม1 move 2 move 3 move ได้ชิ้นที่1แล้วเห็นไหมครับ ต่อไปคือทำสีอะไรครับ สีน้ำเงิน เพราะเขียวตรงข้ามกับน้ำเงิน ระลึกไว้เสมอครับว่าอะไรตรงข้ามกับอะไร อะไรอยู่ติดกับอะไร เมื่ออะไรอยู่ติดกับอะไร เหมือนเป็นสมการอะแต่ว่า อันเนี้ยมันใช้มือจำ คือแรกๆอาจจะต้องใช้หัว แต่ว่าหลังๆอะมันจะใช้มือจำนะครับ ดูนะครับ เก็บชิ้นนี้วิธีการคือเซตให้มันตรงก่อนแล้วขึ้นขวาลง ดูใหม่นะครับ ผมจะเก็บน้ำเงินขึ้นไปนะครับ ขึ้นขวาลง เสร็จแล้วผมก็มาหาอีกหนึ่งชิ้นครับ นี่จัดให้เป็นแถวนะครับ ทีนี้อยู่ฝั่งขวา ถามว่าจะหมุนข้างหน้าดีหรือเปล่า ให้มาด้านซ้าย ผมตอบว่าไม่ดีนะครับ แนะนำว่าให้หมุนข้างบนเนี่ยมาให้ตรงกัน มาให้ตรงกัน เสร็จแล้วก็คือ มาขึ้น บน2ครั้งแล้วก็ลง นะครับ จะได้เหมือนกัน ทีนี้ดูข้างหน้าเราว่าสีอะไรเยอะที่สุดจะใช้สีนั้นนะครับ แต่ว่าผมเห็นด้านซ้ายมือผมมีสีส้ม ผมขอสีส้มก่อนแล้วกัน สีส้ม ทีนี้ ส้มมีแถวนะครับ แต่ว่าส้มอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม ผมจะใช้วิธีการคือเซตมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงขวาขึ้น ทีนี้ก็หมุนมาเก็บหากัน ทีนี้ส้มเสร็จแล้วสีต่อไปคือสีอะไร สีอะไร สีเหลืองครับ สีเหลือง เพราะว่าเขียวอยู่นี่ ส้มอยู่นี่ น้ำเงิน ต่อไปคือเหลือง วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เซตก่อนแล้วก็ลงขึ้น ลงขวาแล้วก็ขึ้นนะครับ ทีนี้เหลืออีกหนึ่งชิ้นทำไงดี อันเนี้ยมันอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ล่างขวา อันนี้ล่างขวาเหมือนกัน เซตให้เป็นล่างซ้ายครับ ล่างซ้ายนะครับ แล้วก็ขึ้น2ครั้งครับ ทีนี้รับมันกลับมาครับ บนขวา แล้วก็ลง2ครั้งครับ ทีนี้2ชิ้นนี้จงระลึกเสมอว่าถ้านี่เป็นเหลืองครับ อันนี้ไม่ใช่ขาวแน่นอน ก็คือ อันนี้คือแดงนะครับ จับให้มันแมทช์กับสีขาวก่อนนี้นะครับ เพื่อให้สีขาวเนี่ยมัน move up ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือขึ้น บน2ครั้งแล้วก็ลงนะครับ ประมาณนี้ ถามว่ายากไหม บอกได้คำเดียวว่าช่วงแรกที่ผมฝึกแบบนี้ งงกระอัก แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนสอนเยอะ แล้วก็ เทคนิคของแต่ละคนก็ค่อนข้างแตกต่างกัน ผมจะมีความเป็นตัวเองที่ชัดเจน ผมไม่คิดที่จะสอน beginner เหมือนใคร ไม่เคยคิดที่จะ ทำทุกอย่างเหมือนคนอื่น เพราะว่า ผมว่ามันคือตัวผมอะผมชอบแบบนี้นะ ก็โอเค ต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึง last two center คืออะไร คือ กรณีที่มันเหลือ2สีสุดท้าย ผมขอเป็นขาวกับแดงนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แนะนำอะไรเงี้ย เอาอย่างแรกก่อนอย่างนี้นะครับ แนะนำก็คือ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก่อน ก็คือวิธีการถ้าเกิดตรงนี้นะครับ คือขึ้น บน2ครั้งแล้วก็ลง แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ อ้าวสีอะไรเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้ วิธีการคือ บนซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้น ขวาลง ดูใหม่นะครับ สลับ2ชิ้นนี้ ก็คือบนซ้ายขึ้นขวาลง ยังไงดีวะ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ ผมใช้วิธีการคือ ดูนะครับ ขึ้น ขวา ลงซ้าย แล้วก็ทำอันนี้นะครับ ขึ้นปัด2ครั้ง ถ้าเป็นยังไงดีอะ เป็นยังไงดีนะ เป็นแบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือขึ้นขวา เอาใหม่ ขึ้น ซ้ายดีกว่าครับ ลง แล้วก็ปัดกลับแล้วเก็บนะครับ หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการคิดนะครับ แล้วก็ วิธีการหมุนของแต่ละคนว่าแต่ละคนมีมุมมองแล้วก็ความถนัดที่แตกต่างกัน ในคลิป center เนี่ยอาจจะเป็นแค่บอกเทคนิค แล้วก็วิธีการแนวทางซะมากกว่าที่จะสอนแบบ สอนทุกอย่างเลยอ่ะมัน เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้ขนาดนั้นนะ ก็เลยแบบ สอนได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือบอกแนวทาง แต่ว่าถ้าใครอยากรู้เพิ่ม แล้วก็ไม่มั่นใจ ถ้าเกิดเคสนี้หมุนอย่างนี้ดีไหมหรืออะไรเงี้ยถ่ายรูปแล้วส่งมาในแฟนเพจก็ได้ จริงๆแฟนเพจจะปิดแล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่อยากปิดอ่ะก็เดี๋ยวต่ออีกหน่อยนึงแล้วกัน นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับการทำ center ที่ดีกว่านะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ซึ่ง เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็รับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะครับ เราเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ